มีคนถามว่าวันนี้ไปไหนกันมา วันนี้เอ่อก็มีการก็เดี๋ยวก็มีการเตรียมงานแล้วก็ทำงานนิดนึงแล้วก็
วันนี้เรามาดูเอ่อ อี พี เจ็ดถูกไหม
ใช่วันนี้วันนี้วันนี้ใช่วันนี้เราจะปล่อยช่องทางช่องเจ็ดจะปล่อย
ใช่
อี พี หก ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทาง Uncut Version ของทางแอปแดงแสงเหนือ Entertainment ก็จะเป็น อี พี เจ็ด ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูด้วยเหมือนกันพร้อมกับทุกคนนะคะ
พี่ดิดมาเป็นแฟนหนูเถอะ
คะ
ไม่ใช่คนไม่ขับอ๋อได้ยินว่าฉันพูดเหรอ
อ้าว ก็
No ตอบค่าทันทีเลยนะ
ค่ะ ไม่ก็เธอมาเป็นก็เธอพูดก็เลยขาไง
โอ้ยวันนี้ชอบพี่ดิดอยู่บนรถ
ว่าพี่พี่พี่ดิดทำงานค่ะ
พี่ดิดหล่อมากอยู่บนรถอยู่บนรถยังไงให้หล่อขนาดนี้ ถ้างั้นเธออยู่บนรถไปนานๆเลยนะเห็นไหมฉันไปอยู่บนรถกับเธอด้วย
ได้ รู้นะว่าเมาเนี่ยที่ที่ตอนนั้นจะไปกินหม่าล่าใช่ไหม
หมาลาแล้ว
เห็นนะ
ก็สาย support ของจริงถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ว่างก็เถอะแต่ว่าน้องอยากไปไหนไป
ไม่เออก็เห็นก็เห็นอยากไปกินก็เลยโอเคเดี๋ยวไปด้วยแล้วก็ลืมไปเลยว่าเออมีธุระต่อนี่นา
แต่จริงๆถึงเธอจะไม่มีธุระมันก็จะเป็นแบบว่า หม่าล่าทั้งๆที่เธอเป็นคนกินน้อยมากแต่ว่าฉันชวนเธอไปกินหม่าล่า
ไม่เดี๋ยวนั่งด้วยได้ไงความจริงเดี๋ยวก็กินได้หมดอะแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกินแบบ
ไปดูฉัน ไปดูหนูกินเนาะ
ให้เดี๋ยวไปดูไปดูเธอกิน
โอเค เดี๋ยวรอไปกินหม่าล่ากันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะน่าจะมีโอกาสได้ไปกินหม่าล่าด้วยกันถึงแม้ว่าเหนือจะกินน้อยแต่ก็เป็นคนที่ไม่เคยกินบุฟเฟ่ต์คุ้มเลยอะ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่งด้วย
รู้ ขนาดหมูปิ้งอะ สองไม้เธอยังกินไม่หมดเลย
ก็นับว่ากินแหละ
ใช่ก็ถือว่าแบบได้ลองท้องแล้ว
ก็ วันนี้กินไปสี่คำถือว่าเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นก้าวครั้งยิ่งใหญ่ในการกินข้าวของของเหนือเลยนะทุกคนเหนือกินไปสี่คำ
เติม อืม ใช่มัน จะให้ เราจะได้มี energy ไงเยอะๆเอ้ยมันเหมือนถ้ามีคนขออะไรมาทุกคนอย่าบนนะคะเพราะทุกคนต้องแก้บนเยอะมากตอนเนี้ย
ได้ค่ะ ใช่ทุกคนสิ่งที่ ทุกคนเขียนมาเรารับเรื่องกัน
เรารับรู้
รับรู้แล้วก็รับเรื่องด้วยนะคะ
ใครบอกกางเกงบอลโอนเท่าไหร่นะ
มีกดบัตรร้อยนึง
เอ้
ร้อยใบปะร้อยใบ
ย พรุ่งนี้เดี๋ยวใส่กางเกงบอลสองตัวเลย
ได้เลย
ใส่เธอใส่เป็นแบบข้างบนอันนึงข้างล่างอันนึงใส่เป็น
อันนึงใส่เป็นเกาะอกเป็นกางเกงบอลเกาะอก
เป็น เป็น feel แบบส street แบบฮิปฮอปไงใส่กางเกงเอวต่ำแบบสองชั้น ที่เขาใส่กางเกงหลายๆตัว
วันนี้หนูก็เอวตัด
ใช่แต่ว่าเธอใส่แค่ชั้นเดียวไงต้องใส่ใส่ ฮิปฮอปไงที่เขาจะใส่กางเกงสองชั้นน่ะ ไม่รู้อ่ะเออเนี่ย
ไม่รู้จัก
พี่เหนือวันเกิดอยากได้อะไรมีมีคนพิมพ์มาถาม
อะไรก็ได้ค่ะทุกคน
หมู
จริงๆนะไม่ได้แบบ
หมูปิ้งสิบไม้
เยอะเกิน
เอ้ย หมู เอาหมูมาเลยแล้วเดี๋ยวหนูปิ้งให้
ปิ้งสดเลยเหรอ
อืม
สนุกนะทีเนี้ย
แว่นมานี่มา
แว่นมานี่มา
แว่นไหนคะ
มีสองแว่นค่ะ
มีสองแว่นเลยนะคะงั้นเราเข้าไปด้วยกัน ค่ะว่าไงคะพูดเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ค่ะว่าไงคะ ฮะ
ผม ขอโทษในความผมยุ่งนิดหนึ่งนะคะ ทีเคผูกโบมาหาเลยเราเคยคุยเรื่องนี้แล้ว
รู้ไหมความจริงความจริงเดี๋ยวพูดดักไปแล้วว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยแต่อย่าผูกโบใส่ตัวเองมา
เพราะพี่เหนือน่าจะขำน้ำตาไหลแบบ
เพราะว่าไม่เพราะว่าจะน่าจะหลุดแบบหลุดกากจริงๆอะ
แบบเธอเรามีอะไรจะให้แล้วก็ติดโบไว้บน
ไม่แต่ก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วจริงๆนะ
คือ อืม
แต่ไว้ไว้ก่อนดีกว่า
ไม่ก่อนดีกว่า
ไม่ก็นี่ไง
น่าจะขำกันแบบ
ก็อยู่ก็อยู่ตรงนี้แล้วไง
ให้เราอยู่นี่แล้วตัวนี้น่ารักอะ
เมื่อกี้คือตัวอะไรมองไม่ทัน
เป็นตัวกลม
กลม
ๆขอท่าติดโบอ่ะ อืมใส่หมวกให้ด้วยติดโบใส่หมวก
ๆโอ้ อ่านไม่ทัน
ใช่พี่เหนือสักเจ็บไหมเออ
ไม่เจ็บค่ะ
เพราะว่า
ไม่มันคือมันเจ็บแหละทุกคนแต่มันเป็นเจ็บใน
โดนได้
ในที่มันทนได้มันไม่ได้แบบ
นะ
เจ็บมากอะไรขนาดนั้นมันมันทนได้
ฉันกลัวมากเพราะมันเหมือนมันต้องแบบเจาะเจาะไปหลายๆครั้งใช่ไหม
ใช่มันก็อืมมันเหมือนเป็นเครื่องเป็นเข็มที่มันจิ้ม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 ในนั้น
เออ เออแบบโอ้รู้สึกเจ็บอะกลัวแล้วแบบหนูถามตอนแรกที่หนูเจอพี่เหนือครั้งแรกเลยนะหนูก็ถามว่าแบบหุ้ยอันนี้คือลายอะไรแบบเท่อะแล้วก็ถามถึงแบบเจ็บไหมแบบว่าแบบ
ก็เล่าให้น้องฟังไปหมดแล้วเราก็เพิ่งมาเล่าเมื่อคืนไง
อืมใช่
เห็นปะเห็นปะมีคนทำมีมีทำแบบเป็นเหมือนโปสเตอร์แบบสรุปให้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ว่า บ้าน บ้านเทนปะ
ใช่
เออเห็นคือมาเห็นตอนที่แฟนคลับถ่ายถ่ายแบบว่าลงเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เข้าไปดู
ใช่
ในไลฟ์แต่ว่าเห็น
อืมเมื่อวานเดี๋ยวไม่ว่าง
แล้ว แต่ว่าที่เธอที่เธอพี่เหนือเอาสไลด์ให้ดูก่อนที่ทุกคนจะเห็นอีกนะขอขอบอกเล่า
บอกเราบอกเรา
ขอมาบอกเล่าเพราะว่าพี่เหนือแบบเปิดสไลด์ให้ดูพี่เหนือภูมิใจมากเพราะว่าตั้งใจทำมากกับว่ากับเอ่อทุกสไลด์ที่กำลังจะ present
ใช่ ก็เลยส่งส่งให้ส่งให้ส่งให้เธอดูก่อนแล้วก็ค่อยเอามา present ให้ทุกคนดู
ใช่ มีโอกาสได้เห็น vlog ไหมเหมือนจะมีนะเพราะว่าเราแอบไปถ่ายตอนเก็บโปรเจกต์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ฝากทุกคนติดตามรอนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมเป็นสีรุ้งอ่ะ
เขามีหลายสีอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ส่วนขิงหรือเปล่าอะ
เสื้อดำมานี่มาเอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อดำ
เออใส่เสื้อดำพอดีเลยแต่ไม่ไปนะคะเสื้อดำไม่ไป ในเสื้อดำไม่ได้ไป
ต้องไปหวีผมด่วนแล้วตอนนี้
ทุกคนไม่เห็นพูดถึงเรื่องอันนี้เลยอะไรวิงวับอยู่ตรงคออะ <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนเห็นไหม วันนี้เดินเข้ามาปุ๊บตอนเข้าห้องน้ำชวนพี่เหนือ <laughs> ห้องน้ำไปเติมปากไปแต่งหน้าก็เลยชวนพี่เหนือเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ถามถามพี่เหนือว่าเธอวันนี้เธอเห็นอะไรไหม
ไปแต่งหน้าไป เนี่ยเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
พี่เหนือเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วอ่ะโอ้ยมันฉันใส่สร้อยเธอมาด้วย ไปแต่งหน้าไปแต่งหน้า
ไปแต่งหน้าค่ะไปแต่งหน้าไปเติมปาก
ใช่ ใช่ค่ะ สร้อยทีเคสวยใช่ แล้วเธอรอเธอบอกว่าเธอรอกลัวจะไม่ทันวันเกิดใช่ไหมฉันก็มาเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนว่าโอ้ยพี่หนูอบอุ่นมากฉันก็ว่าอยู่แบบเธอทำงานหนักมากเธอเอาเวลาไหนแบบ
ใช่
ออกไปแบบข้างนอกหรือเปล่าอ๋อเธอสั่งทำไว้ตั้งนานแล้ว
เออ เราสั่งทำไว้ให้
แต่ว่ากลัวแบบมาไม่ทันใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันก็นานอยู่ มีคนบอกว่า Happy Birthday ย้อนหลัง
อ๋อ
ให้หา
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาเอ่อบอก Happy Birthday กับเอ่อทุกคำอวยพรคือได้รับได้เห็นจากทุกคนเลยแล้วก็เอ่อ จดหมายก็เฮ้ยจริงๆเจอของขวัญที่มีคนซื้อนาฬิกาให้ด้วยอ่ะ โหแบบ โอ้ my god ไว้หนูจะใส่มาให้ทุกคนดูนะไม่รู้ว่าจริงๆอันนี้ก็แฟนคลับซื้อให้นะคะ หนูใส่มาสองวันแล้วเพราะว่าช่วงนี้หนูหนาว เนี่ยหนูใส่มา
หนาว
เอ๊ะ
หืม มีคนหนาว
หนาวหนาวหนาวไม่ได้ไม่ได้จะขยับเข้าไปใกล้ๆหนาวเฉยโชว์
เดี๋ยวปิดแอร์ให้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมันจะร้อนละ
เอียงเอียงแปลว่าอะไรอ่ะ
เอียงนี่ไงฉันเอียงเมื่อกี้ไงเอียงไปอย่างเงี้ย
อืม
เธอไม่รู้สิฉันเอียงฉันเอียงฉันเอียงไปหาเธอ
อ๋อ อ๋อ
ฉันแอบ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 เนียนๆเห็นไหม อิ้ว
แล้วก็เป็นฉันที่ไม่รู้อะไรเลยเหนือไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
อ๋อพี่กวางอุ้ยเมื่อวานเมื่อวาน น้องสาวน้องสาวอยากมาเล่นด้วยใช่แล้วทุกคนแบบทักว่าพี่กวาง
เอ้ยเห็นแล้ว น่ารัก
<laughs> แต่ว่าที่บ้านจะเรียกว่าแบบเรียกแทนตัวเองว่าพี่กวาง ขนาดพี่สาวยังเรียกหนูว่าพี่กวาง
เป็นเหมือน nickname เหรอ
เพราะ ใช่เป็น nickname ว่าแบบแบบว่าเรียกน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่
น่ารัก ทุกรอบมันจริงอ่ะไม่เราเอาจริงป่ะคือคือแบบทำจนเหมือนติดแล้วแบบพอทุกครั้งที่เห็นสติกเกอร์เนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรอยู่อะก็คือต้องแบบ แล้วก็พูดต่อด้วยนะ
มันหล่อมันมีหนวด
ใช่ อืมมีหมวกมีหนวดด้วยแบบ
แล้วมีแฟนคลับทำคลิปเรากับกับสติกเกอร์นี้แล้วแล้วเธอพี่หนูส่งมาแบบพี่หนูว่าโดนเส้นมาก
อ๋อเคยเห็นอยู่ คือไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริง
C O English please English please
English please.
English please มา
อืมไม่อยากพูดเรื่องอะไรกันนะ
เอา
อ
อื
ื
ม
ม uh, I forgot what we said, so let's move on to another topic.
YouTube กี่ทุ่ม
อ๋อ YouTube YouTube ตอนห้าทุ่มสิบนาทีค่ะวันนี้นะคะ อี พี เจ็ดอัน <gasps> I love TikTok
อ๋อฉันไม่รู้
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
โอเค โอ เคไม่เป็นไร
I love TikTok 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 I love TikTok
โอเคช่วยกัน I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
โอเค
โอเคค่ะ น่าจะน่าจะดีขึ้นแล้วเนาะ เมื่อกี้เมื่อกี้แบบ <gasps> บ้านแดงแอปแดงใช่
อ๋อบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง เนี่ยคนเม้นต์อะวางยา
ว้า
เห็นไหมพูดตามคอมเมนต์อะ I love TikTok
โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้แบบช็อกเลยแบบ <gasps>
เฮ้ยตอนเมื่อกี้ฉันอึ้งแป๊บหนึ่งอ๋อเธอแอบพูดอย่างนี้นี่นะ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้แหนหลุดพูดค่ะ
เออไม่เป็นไร I love TikTok นะอ๋อมีการเทรนด้วยพูดถึงเทรนวันนี้ด้วย
อืม อ่าใช่ วันนี้ในแอปดำนะคะ เราก็จะมีการเทรนด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนได้ประกาศไปยังนะ
ประกาศแล้ว
พี่แสงคะประกาศแล้ว ใช่ค่ะ พี่ทั้ง เดี๋ยวเราจะมีการประกาศแบบ Official อีกรอบนึงจากทางพี่แสงนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังไงก็จะมาประกาศว่า keyword แล้วก็ แฮชแท็กในแอปดำนี้จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะดูไปด้วยทุกคนแล้วก็ อืมใช่แต่เดี๋ยวพี่แสงจะพูดอีกรอบ
ได้
ใช่ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะดูไปด้วย แล้วก็จะมานั่งคุยกับทุกคนไปด้วยนะคะ เราจะมาช่วยกันเทรนกันทุกคน
อี พี เจ็ดน่ะอีกแป๊บเดียวทุกคนจะได้เห็นแล้ว
จริง
ไม่ spoil แล้ว <laughs> เพราะครั้งที่แล้ว spoil สุดท้ายทุกคนบอกว่า ซึมร้องไห้กันแบบทำอะไรไหนบอกว่าจะสดใสแบบไม่มีสดใสนิดเดียว
ให้ให้ให้สดใสให้น้องเบฟได้อาบน้ำแบบหนึ่ง
อยู่สองนาที
ใช่ค่ะหลังจากนั้น
สักพักร้องไห้
มอมเหมือนเดิมนะคะน้องเบฟ
ทุกคนซึมทุกคนซึมมาเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วทุกคนทำไงดี
วันนี้เราจะซึมหรือเราจะ happy นะคะ ทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะ
<laughs> สู้ๆนะคะ
สู้ๆเดี๋ยวมันตอนนี้กี่โมงแล้วอะอีกสักห้านาทีแล้วกันนะคะห้านาทีเดี๋ยวเราจะลงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวในการไปดู
สาม
อี พี เจ็ดนะคะ
น้ำตาไหลไม่หยุดเลยโอ้ย
อืม
อยากได้พี่กวางกดตะกร้าไหนจริงๆเราควรปักตะกร้ากับอะไรสักอย่าง
อืม
หาวิธีรวยแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะ
ไม่ไม่ไป
ค่ะก็ไหนๆก็เราเหลือเวลาด้วยกัน อีก สี่ นาทีนะคะ ก็จะมาย้ำทุกคนอีกรอบนะคะว่าบัตร Final อี พี ยังมีอยู่นะคะ ก็สามารถยังกดกันได้ แล้วก็ถ้าบัตรหมดเนี่ย เดี๋ยวทางพี่แสงก็จะเป็นคนประกาศนะคะ ว่าบัตรโซเอาดังนั้นก็สามารถยังไปกดกันได้อยู่นะ ก็คืออยากเจอทุกคนจริงๆ ก็มาหากันด้วยนะคะ So um, for the final episode event, there's still tickets left. There's still more tickets available. So if you guys interested to come see us, so you can go buy the tickets and we'll see you guys in a week. And we're so excited for it. Anyway, I'm super excited.
แล้วก็ ฝากอีกเรื่องหนึ่งแบบว่าระวังบัตรอันนี้ด้วยแบบว่ามิจฉาชีพด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้บัตรค่อนข้างที่จะมีคนลงขายเยอะมากๆก็อยากให้ทุกคนระวังด้วย
อืม ใช่ก็ระวังด้วย
อ่ะภาษาอังกฤษเริ่ม
Um, so apparently there's like tickets that are being sold after like, like after the official one, and apparently uh they're like มิจฉาชีพภาษาอังกฤษคืออะไร
เฮ้ย
It's like, okay, apparently it's just not good and they sell at the higher price. So basically we don't want you guys to buy those tickets because it's not right thing to do.
อยาก
So get the ค่ะ
ใช่ก็ระวังด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะคะเช่นทีเคเหนือนี่แหละค่ะเนอะ
ความจริงพวกเราอะความจริงพวกเราที่บัตรที่ตอนเนี้ยบัตรมันอาจจะแบบเนี่ยเราอะเรากักเรากักไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบ
เราซื้อไป ไปอัพ
ไปอัพแล้วเราไปปล่อยกันต่อ
แล้วก็ ไม่คือเราอัพไม่พอเราแบบหนีเลยเพราะได้เรา
ใช่แล้วปุ๊บเราก็หนีบินออกนอกประเทศไปเลย
คือ คือพวกเราเอง
ใช่
เฮ้ยใช่ทุกคนด้วยนะคะ
ทุกคนห้ามกันหน่อย
ทุกคนทักมาหน่อยนะสร้อยสวยมากมีคนทักแล้วสร้อยใครสร้อยหนูหรือสร้อยพี่หนา
ใช่เธอค่ะ
เป็นตัวทีกับตัวเคจริงๆตัวทีกับตัวเคเมื่อวานไปเจอกับที่บ้านมาที่บ้านบอกว่าจริงๆแล้วทีเคอ่ะคือชื่อพ่อกับชื่อแม่นะมันคือชื่อตัวย่อชื่อพ่อกับชื่อแม่ผสมกัน
อืม อ่า
ใช่เพราะว่าเอาตัวหน้าของชื่อพ่อกับชื่อแม่อะแล้วก็มาเป็นแตงกวา
เอ๊ะน่ารัก
ใช่พอเป็นทีเคก็เหมือนเป็นชื่อของพ่อกับแม่ด้วย
เก่งจริงๆดิโซยาทุกคนคะอีกสองนาทีนะคะ Two minutes left, guys, and we're gonna go do something else, like more work for me. I gotta finish my work, but yeah, it's okay because she's here, so I'm here. มีคนถามว่ากินข้าวยังคะกินข้าวแล้วค่ะทุกคนวันนี้หนาทานข้าวแล้วนะคะหนาทานข้าวไก่ทอดหนาทานไปสี่คำค่ะ เย่ เก่งมาก
วันนี้ที่ไหนกินข้าวนะทุกคน
เราจะไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนไปฟ้องอีกแล้ว
เพราะว่าเราจะทำเป็นไม่พูด
ใช่
ไม่ใช่ เพิ่มอีกห้าสิบตอน
อ่ะ
ว้าว
ทุกคนก็คือเราก็อยากจะให้ซีรีส์อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องมีวันจบเนาะแต่ว่างานเรียนก็ต้องมีวันเลิกลาค่ะ เราไม่อยากให้
อุ้ยเศร้า
อืมคือก็ไม่อยากให้จบเหมือนกัน แต่ว่า มันก็จะอืมเนาะแล้วก็ยังไงเราก็ยังอยู่ด้วยกัน <coughs> วันนี้ อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี หน้าอีก อี พี E E อี พี หน้าอีก อาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าใช่ก็เลย
ใช่อีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่ง
ยังไงก็อยากจะใช้เวลาทุกคนให้ happy ที่สุดนะ ก็ถึงแต่ว่าถึง อี พี จะจบอะแต่เรื่องของเราก็ยังไม่จบนะคะทุกคน
พวกเรายังไม่จบนะทุกคนใครที่มีเรื่องน้ำมาไม่จบนะน้องเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละจบ
เพราะเรายังไม่จบทุกคน จะจบไปไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสื้อดำวันนี้ไม่ไปค่ะเสื้อดำไม่ไปนะคะล็อก
นั่น
ล็อกแขนไว้
ล็อกแล้วโดนล็อกแล้ว
โอ้หนึ่งเอ็มแล้ว
พอดีเลย ขอบคุณยี่ห้าแล้วด้วยยี่ห้าแล้วด้วย ขอบคุณนะคะหนึ่งหนึ่ง M แล้วหนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่ง million หนึ่ง million likes.
ใช่ หนึ่งจุดหนึ่ง
So thank you for one million likes and thank you for sharing and coming to this live together, and we're happy to see you guys. Hopefully you see you guys next week because final episode is coming up, and yeah, we have an a big event for you guys to celebrate to celebrate the end of the series. So anyway, thank you. แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับ หนึ่งจุดสอง million likes แล้วก็แชร์และสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาคุยกับพวกเรา แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย น่าจะได้เจอกันก่อนมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นมาไลฟ์อีกไหม แต่ว่า
เฮ้ย
ถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็เจอกัน week หน้านะคะ
เอ้ยอาจจะมาขึ้นไลฟ์อาทิตย์หน้าสักครั้งสองครั้งที่เรามาคุยกัน
ได้เลย โอเค
เผื่อทุกคนคิดถึง
บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย